มารีวิวการมาญี่ปุ่นในรอบ สาม ปีกับน้องๆดูมันดินะครับ มาโอซาก้ากันเลยครับเมืองแรกนะครับ วันนี้อากาศก็มีความอึมครึมฝนตกเล็กน้อย เครื่องบินตกหลุมอากาศเวอร์ครับตกใจไม่ไหว ส่วนอันนี้ก็มากดน้ำกดของหวานกันนะครับ เพราะว่าหิวยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่ว่านุนิวก็บอกว่าไม่กิน ชวนกินของหวานเท่าไหร่ก็บอกว่าไม่กิน บอกยังไม่หิวไม่กินนะครับ ส่วนเจมส์สุนะครับนี่ก็เลยโทรหานะครับคุณสรพรตลอดเวลาเพราะว่าคุณสรพรนั้นลืมพาสปอร์ตที่เกาหลีนะครับไปมีความเป็นห่วงเป็นใยกันน่ารักไม่ไหวแล้วนะครับคู่นี้ส่วนเกงมาขนาดนี้ครับใครครับ ซีพึกของเรานั่นเองนะครับก็คือแต่งตัวแฟชั่นไม่ไหวในทุกวันแต่วันนี้แต่งตัวแบ็คพิงไม่รู้เลยเมื่อวานไปดูมานะฮะส่วนผมก็ใส่ชุดขนนะครับไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับไม่ได้หนาวขนาดนั้นเลยนะฮะโอ้ต้องถอดออกนี่ก็มากินข้าวนะครับวิวอะไรครับวิวแม่น้ำนะครับก็เห็นเป็ดด้วยนะครับแต่ว่าซูมไม่ได้นะครับแล้วนี่ครับตัดภาพมาครับคนที่บอกไม่กินของหวานเมื่อกี้ก็ไปแอบซื้อของขนมมากินจุกจิกจุกจิกมาอีกแล้วนะครับก็คือหนูนิวก็คือต้องกินอะไรแบบนี้จริงๆนะฮะอืมก็คนนี้ก็ดูอยากกินนะครับแลบลิ้นใหญ่เลยแต่ว่าก็สุดท้ายก็อยากกินของคาวก่อนนะครับส่วนผมก็จิกน้องมากินเหมือนกันนะฮะก็อร่อยดีครับแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดภาพมาครับก็มาเซเว่นกันครับผมเพราะว่ามาญี่ปุ่นก็ต้องมาเซเว่นนะเพราะว่าเซเว่นที่ญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหแตกต่างจากหลายที่จริงๆมีของเยอะมากครับแต่ว่าก็นะครับหนีไม่พ้นครับของหวานอีกแล้วนะครับนูนิวก็แทบจะเหมาทั้งร้านแล้วนะครับแต่ว่าเซเว่นญี่ปุ่นดีนะครับมีอะไรให้เลือกเยอะมากเลยจริงๆโดยเฉพาะเนี่ยครับขนมก็ไม่แปลกใจที่นูนิวจะเหมานะครับเห็นปุ๊บก็ซื้อหมดเลยคุณพปนก็เหมือนกันนะทริปนี้ครับก็กินเยอะนะครับก็ดีแล้วนะครับส่วนคุณเจมส์สุก็เหมือนครับก็เอาไปตุนนะฮะกินในห้องนะครับผมเองก็เหมือนกันนะครับก็ซื้อมาโอ้ my god นะครับซื้อมาก็คือประหนึ่งแบบว่าหิวมากแต่จริงๆก็แค่เหมือนอยากอยากกินโอเคครับเราออกมาข้างนอกครับมาทำอะไรครับไม่ได้มากินไอติมกันนะครับมาถ่ายรูปครับมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปไอติมก็ละลายไปเถอะนะครับงงมากตัดภาพมาอีกทีนะคะก็มาที่โรงแรมครับอืมอยากจะแซวเหมือนกันนะครับว่างานไม่ใหญ่แน่นะวีทำไมรู้ไหมกระเป๋าเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เข้าห้องเปิดไฟปึ้งนะครับแล้วก็มานั่งกินไอติมเหงาๆอยู่คนเดียวนะครับอืมบอกแต่ตัวเองว่าพังแน่พังพังพังนะครับหุ่นพังอยู่แล้วก็พังไปอีกแน่แล้วก็เค้งครับนอนครับ